สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diary with Us นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่อำเภอ Ban Bueng จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะพาไปทานอาหารนะคะ ชื่อดังที่มา Ban Bueng เนี่ยไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศาลเจ้าเซียนซือไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราก็จะไปสักการะข้างบนค่ะ เดี๋ยวเดินตามมาเลย อันนี้ก็เดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ เราก็จะมาสักการะจุดแรกก็คือจะอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเดินไปกันเลย จุดแรกที่เราจะพามาสักการะนะคะ ก็คือฟ้าดินค่ะ แล้วเราก็จะพามาสักการะด้านในอีกสามจุดนะคะ นี่นะคะเราก็จะพามาดูบรรยากาศข้างในนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องสักการะนะคะ ก็คือเอาธูปมาปักตรงนี้นะคะ ค่ะพอเราสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปกินอาหารนะคะ คือชื่อดังของอำเภอ Ban Bueng นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านไหนฝากติดตามเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารที่เราเนี่ยแนะนำไว้ตอนข้างต้นนะคะ ก็คือจะพาทุกคนเนี่ยมาทานข้าวแห้งกันนะคะ ก็แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อเป็นกลับบ้านนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ให้นั่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อขึ้นมาให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่
เดี๋ยวเราลงไปซื้อกันเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวแกะ เราก็จะแกะให้ดู
น่ากินมากอะทุกคน
ก็เดี๋ยวขอลาทุกคนนะคะ ไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย ก็เอ่อคลิปนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เรียนวิชาท่องเที่ยวนะคะ ของสาขาการตลาดคณะการจัดการและการท่องเที่ยวที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย